เคียงบ่าเคียงไหล่
ท่านผอครับแล้วในส่วนของรูปแบบการฟื้นฟูอะครับที่นี่มีมีกี่รูปแบบมีกี่ประเภทครับ
ครับก็ ถ้าเราแบ่ง ง่ายที่สุดเลยนะครับที่จะเข้าใจได้ผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยใน
อืม
นะครับในผู้ป่วยในก็ที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ที่
ครับ
ต้องเข้ารับการรักษาฟื้นฟู ภาษาเราใช้คำว่าเข้มข้นนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะ
ครับ
ผ่านพ้นระยะวิกฤตมานะครับกลุ่มพวกนี้ จะมีอยู่สามกลุ่มโรคนะครับก็คือพวกบาดเจ็บสมอง
อืม
บาดเจ็บไขสันหลังเป็นอัมพาตนะครับแล้วก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ
ครับ
พวกนี้จะเป็นอัมพาตรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับพอพ้นวิกฤตแล้วนะครับก็จะต้องหาสถานที่นะครับในการฟื้นฟู
ฟื้นฟูครับ
นะครับเราใช้คำว่าเข้มข้นคำว่าเข้มข้นคือคนกลุ่มนี้จะต้องทำกายภาพ อย่างเข้มข้นวันละสามชั่วโมง
โอ้นานเหมือนกันนะครับ
นะครับ แล้วก็ครับวันละนะครับแล้วก็
วันละวันละ
อย่างน้อยๆสัปดาห์ละ สามถึงห้า วัน
ครับ
นะครับนั้นโปรแกรมเราก็จะเป็นโปรแกรมวันละสามชั่วโมงห้าวันต่อสัปดาห์ครับ
อย่างนี้ผมถามต่อครับ อ่าแล้วถ้าสมมุติว่าคือถ้าเป็นผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลปกติเนี่ยคือเขารักษาหายเขาก็กลับบ้านแหละแต่ทีเนี้ยถ้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย
ส่วนใหญ่ ครับ
ระยะการรักษาอย่างผู้ป่วยในนะครับ
ครับ
อยู่ประมาณนานแค่ไหน
ส่วนใหญ่เราจะวางไว้ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ต่อรายนะครับก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงภาษาแพทย์เรียก
ครับ
golden period หรือโอกาสทอง
อืม
ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเราให้การรักษาฟื้นฟูนะครับทันท่วงทีนะครับมีประสิทธิภาพเราเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ จะมีการ ฟื้นฟูของสมรรถภาพทางร่างกายอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับ
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าเลยช่วงนี้ไปอะครับ
ก็ ส่วนใหญ่โรคบางโรคเราคิดว่าหลังหกเดือนไปแล้วน่าจะไม่ค่อยดีละหรือโรคบางโรคหนึ่งปีไปแล้วน่าจะไม่ค่อย
เหมือนการฟื้นฟูมันจะช้าลงใช่ไหมครับอ๋อฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ป่วยที่อุบัติเหตุมาจากที่อื่น
ใช่ครับก็จะช้าไป นะครับ
ถ้าเป็นไปได้รีบมารักษาเลย
ถูกครับ ถ้าถ้ามาได้ก็จะดีมาก
อืมเอ่อในส่วนของผู้ป่วยนอกอะครับเรามีการปฏิบัติหรือดูแลยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ที่นี่ก็จะรับผู้ป่วยนอก สามถึงสี่ร้อย รายนะครับ
ต่อวัน
ต่อวันนะครับ
โอ้โห
ก็ในความหลากหลายของงานกายภาพบำบัดนะครับหรืองานฟื้นฟู
ครับ
เรามีทั้งกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดนะครับ การฝึกพูดโดยนักเวชศาสตร์สื่อความหมายเรามีดนตรีบำบัด
อืม ครับ
นะครับเรามี
อันนี้ก็คือประเภทของการรักษา
ใช่ครับเรามีธาราบำบัดหรือสระว่ายน้ำธาราบำบัดของเราก็จะเป็นธาราบำบัดแรกๆของประเทศนะครับ
ทาราบำบัด แรกๆเลย
รักษาด้วยธาราบำบัด
อันนี้ฝั่งนี้หรือเปล่าครับทาราบำบัดนะเดี๋ยวรบกวนท่านผอช่วย
อ่าอันนี้เลยครับอันนี้ก็คือธาราบำบัด ก็ยินดีครับลองเราลองเข้าไปชม
พาเข้าไปชมหน่อยฮะ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมทาราบำบัดกันนะฮะเคยได้ยินมาหลายทีแล้วผมเนี่ยเรื่องทาราบำบัดแต่ว่ายังไม่เคยเห็นของจริงว่าเขารักษายังไงนะ
ธาราบำบัดนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เอง
ครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นลู่วิ่ง นะครับ
ลู่วิ่ง
อันนี้คือลู่วิ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีระบบไฮดรอลิกและกักเก็บน้ำนะครับ
ครับ ข้างใต้
เราจะใช้ในผู้ป่วยที่เขายังไม่แข็งแรงหรือทรงตัวได้ดีพอที่จะวิ่งในลู่วิ่งหรือเดินบนลู่วิ่งนะครับน้ำก็จะเป็นตัวพยุงน้ำหนักเขานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ป่วยเข้าไปนะครับเราก็จะทำการปิดประตู นะครับ
ครับ
แล้วก็ล็อก จากนั้นก็จะ เอาน้ำเข้ามาอยู่ในพื้นที่นะครับน้ำก็จะเข้ามาเต็มอยู่ราวๆเอว
อืม
นะน้ำก็จะเป็นตัวพยุงตัวใช่แล้วผู้ป่วยก็จะสามารถเดิน
ช่วยพยุงครับ
เป็นลู่วิ่งปกตินะที่อยู่ในน้ำนะครับ
อ๋อโอ้ยดีมากเลยครับอย่างนี้
ก็จะเป็นเครื่องที่ไม่ค่อยจะมีอยู่ที่ไหนนะครับมีอยู่ไม่กี่ที่ครับผม
ไม่เคยเห็นผมก็ไม่เคยได้ยินด้วยครับเออ
อ่า
เจ๋งเจ๋งจริง
นะครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวสระน้ำใช่ไหมครับโอ้ยเห็นแยกเป็นสองสามสระเลยนี่ครับ
แล้วก็ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็น สระที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะอย่างสระนี้ก็ใช้ใช้จากุชชี่นะครับหรือใช้แรงดันน้ำในการนวดหรือเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะครับก็อาจจะคล้ายๆกับจากุชชี่ทั่วๆไป
ครับ อืม ครับก็คือสองบ่อนี้จะเหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตรงเนี้ยครับมีประมาณกี่ท่าน
ก็พวกนี้จะต้องมีการเทรนใช่ครับก็ต้องไปเรียน
มีการ train ด้วย
ธาราบำบัดโดยเฉพาะขึ้นมา
ครับอ๋อแล้วก็จะมีข้างในแยกอีกต่างหากใช่ไหมครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำธาราบำบัดนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมีผู้ป่วยนะครับที่
ครับ
จริงๆเขาจะ บนบกความสามารถเขาจะ drop ไปค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าคนกลุ่มนี้เมื่อเขามาอยู่ในน้ำต้องเรียกว่าเป็นคนละคนเลย
ครับ
นะครับความสามารถเขานะฮะจะถูกน้ำเนี่ยพยุงน้ำหนักตัวพยุงการทรงตัวนะครับ
ก็ทำให้สามารถเอ่อช่วยในการเดินง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกครับใช่ครับอ่า
นะแล้วก็เห็นได้ยินว่าที่นี่เพิ่งทำฟิตเนสใหม่ด้วย
ใช่ครับ
สำหรับผู้พิการ
อ๋อลองดูเลยครับ
ผมต้องบอกว่าที่บ้านเนี่ยผมมาอยากเล่นฟิตเนสมากนะแต่ว่า
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองไปดูฟิตเนสกันครับ
ลำบากเข้าไม่ได้อ่าเดี๋ยวผมขอไปดูที่นี่หน่อยนะครับเผื่อว่าว่างๆจะได้ขับรถมาออกกำลังกายที่นี่บ้าง
ครับผม ได้ครับ อ่าได้ครับ
เพราะว่าไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เออตรงนี้ก็คือ sport clinic
อ๋ออันนี้เป็นสปอร์ตใช่ครับ
เออเพิ่งสร้างเสร็จเลยใช่ไหมครับที่นี่
ก็ได้ประมาณ น่าจะสักสี่ห้าเดือน ครับโดยประมาณ
แล้วมีผู้ป่วยเนี่ยครับมาใช้บริการเยอะไหมกลุ่มนี้
นะครับ ก็อันนี้เราเน้นไปที่ผู้ป่วยอย่างเดียวเลยเป็นฟิตเนสทางการแพทย์ดีกว่านะครับอย่างคุณบิ๊กเองก็จริงๆอาจจะจำเป็นความที่คุณบิ๊กยังต้องใช้รถนั่งนะครับแล้วก็เป็นเราเรียกเป็น
ครับ ครับ ครับ
independent คุณบิ๊กน่าจะต้องมีความแข็งแรงของช่วงบนอะไรประมาณอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถจะตอบสนองความต้องการของคุณบิ๊กได้นะคืรับ
อืม ครับ อ มโอ้ยดีเลย
แล้วก็ในในเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุอะไรก็ตามนะครับที่บางคนปวดเข่าเป็นเวลานานนะครับกล้ามเนื้ออาจจะลีบไปโดยที่ผู้ป่วยเขาไม่ทราบนะครับเอ๊ะทำไมเดินไม่สะดวกประมาณนี้นะครับก็ที่นี่จะเป็นคำตอบของผู้ป่วยกลุ่มนี้เลย
ครับ ก็มาฟื้นฟูที่นี่เลย
ใช่ครับ
ได้เลยฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ใช่ครับ
เจ้าหน้าที่แนะนำเครื่องเล่นให้ผมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ อ่าเจ้านี้นี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เราอ่า เตรียมมาโดยเฉพาะนะครับน้องกลุ่มนี้จะต้องเป็นน้องที่เขามีความสนใจแล้วก็ไปเรียนเพิ่มนะครับในแง่ของการ
ครับ ครับ
ฟื้นฟูด้วยสปอร์ต
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมก็เริ่มมีแรงฮึดขึ้นมานะฮะเดี๋ยวจะไปให้เจ้าหน้าที่กายภาพช่วยสอนแล้วก็อธิบายนะครับว่าเครื่องเล่นแต่ละอย่างใช้งานยังไงบ้างครับ
ครับ